วันนี้เราจะทำเมนูชื่อ ท้องปลากะพงต้มบ๊วย ที่เราใช้ท้องปลากะพงต้มบ๊วยเพราะว่าตัวท้องอ่ะมันมีความมัน ถ้าท้องมันมีความมันเนี่ยแล้วเราไปใส่กับเมนูที่มันเป็นแบบว่าต้มจืดเนี่ยมันก็คงจะเลี่ยนแบบว่าเต็มพิกัดถูกป่ะเราก็ต้องใช้เมนูส่วนท้อง เพื่อทำให้ความมันของเนื้อปลาเนี่ยมาตัดกับความเลี่ยน เข้าใจหรือยัง เวลาใส่ขิงนะอย่ายั้งนะทำปลาต้มบ๊วยเนี่ยคุณต้องใส่อย่างแบบว่าเนี่ยเป็นเยอะอย่างนี้นะ Perfect.
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
ไอ้เหี้ยมึงต้องไปดูรายการ ถ้ารายการเรามันดูเขาเรียกอะไร smooth เกินไปอ่ะ มันจะไปดูรายการที่ไม่ใช่รายการเรา เพราะรายการเราไม่เคยมีเหี้ยอะไรแบบดีเลย
อะไรพร้อมเนี่ยอะไรทุกอย่าง
ไอ้ก้ามึงไงวะ มึงใช้กูมีดกูโกนหนวดมึงวะ
นี่คือทำเลยไม่มีเปิด
ใบปีเปิดช่วงนี้นโยบายใหม่ทำกับข้าว
อะไรอะไรอะอะไรอะด่าอะไรอะ
เอากูสับแล้วไงอ่ะ ถ้ากูสับลงไป
แล้ว
ตัวกูก็จะมีแต่ปลา
ก็เปลี่ยนเสื้อใหม่เสื้อเรามี65ตัว
150
150ตัวนั่นไง
เฮ้ยมึงดูนี่ นี่มึงดูหน่อยดู ความสดใสสะอาดของปลาร้านกู ดูแล้วศึกษาไว้ไอ้น้อง อย่ามาบอกว่าจะมาทำปลาให้เหมือนพี่ชาตินี้ทำไม่ได้หรอก เน่เพราะไม่มีใครทำ <laughs> ไม่ใช่เหี้ยไม่มีใครทำ เมียกูชอบกินแน่นะเมนูนี้มึงรู้ป่ะ กูเป็นทาสเมียไม่ใช่แค่วันนี้กูเป็นมานานแล้ว พอไหมวันนี้เราจะทำเมนูชื่อ ท้องปลากะพงต้มบ๊วย มึงเคยได้ยินเสียงนี้ไหมเดี๋ยวกูบิ้วก่อน และนี่คือท้องปลากะพงต้มบ๊วย ที่เราใช้ท้องปลาต้มบ๊วยเพราะว่าตัวท้องอ่ะมันมีความมันมึงดูนะเว้ยท้องปลามีความมันใช่ป่ะถ้าท้องมันมีความมันเนี่ยแล้วเราไปใส่กับเมนูที่มันเป็นแบบว่าต้มจืดเนี่ยมันก็คงจะเลี่ยนแบบว่าเต็มพิกัดถูกป่ะเราก็ต้องใช้เมนูส่วนท้อง เพื่อทำให้ความมันของเนื้อปลาเนี่ยมาตัดกับความเลี่ยน เข้าใจหรือยังโอเคหลังจากนั้นเราจะเริ่มทำการหั่นปลา ชิ้นเท่าบ้านไปเลยนะหั่นไปเลย ชิ้นนึงประมาณนี้นะเวลากินอ่ะ อย่าหั่นชิ้นเล็กนะ กูว่าครึ่งหนึ่งก็พอมั้งเล่
ได้
วันนี้ลูกไม่ยอมไปเรียนเพราะว่าคืนนี้กูจะไปญี่ปุ่น นี่ได้ละคุณจะได้เมนูปลากะพงนี้เมนูนี้ความจริงคุณจะบอกว่ามันอาจจะดูง่ายดูยากอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเว้ยมันอยู่
ป๊าป๊าหนูจะแหลกเครื่องปรุงกับป๊านะ
ถ้าเกิดว่าเธอยังไม่หยุดพูดนะคุณจุงแล้วพ่อเธอเนี่ยจะทำรายการรู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่อง
ไอ้ปานิโม
ป๊าป๊านั่นแหละรู้เรื่อง
คราวนี้เวลาทำเนี่ยหลักการก็คือว่าทำปลาต้มบ๊วยเนี่ยรสชาติแรกในการกินคือรสชาติอะไรเล่
อมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วต่อ
เค็ม
เค็มหวานปลายเล็กๆนั่นคือหลักการในการทำปลาต้มบ๊วยถูกป่ะแต่ว่ารสชาติถ้าเป็นกลิ่นเนี่ยต้องเป็นกลิ่นอะไรกลิ่นบ๊วยแล้วกินอะไรครับกลิ่นบ๊วยตามไปด้วยกลิ่นขิงตามไปด้วยรากผักชีเข้าใจเปล่าห้ามขิงนำเดี๋ยวไม่ต้องต้มขิงดิเฮีย เราต้องต้มบ๊วยเข้าใจป่ะล่าสุดเนี่ยมีคนทำปลาหมูต้มบ๊วยจะเอากินกระเทียมเจียวมาครับ ใช้หัวใช้ทำนู่น
ย้อนเทปอ่ะ
แม่งสมองเนี่ยกูต้องไปเชียร์แม่งด้วยกูก็ต้องไปเชียร์แม่งต่อเนื่องเราใช้บวกมา10 เม็ดนะปลาต้มบ๊วยในความจริงมันจะดูเหมือนกับทำยากนะความจริงก็ทำง่ายแต่ว่าตัวน้ำซุปตัวนี้น้ำซุปที่เป็นน้ำซุปกระดูกไก่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีน้ำซุปที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นมาแล้วอ่ะมันจะทำไม่ได้น้ำเปล่าเอามาทำรสมันจะไม่ได้เลยเพราะว่าตัวบ๊วยรสมันจะลอยมันจะเปรี้ยวแบบโดดๆใช่มึงจะต้องเอาน้ำซุปที่มันเป็นน้ำซุปจริงๆมาทำนะงั้นก็ต้องไปซื้อสต๊อกไก่มาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะโอเคไม่รสมันจะไม่ออกแล้วก็ใส่ลงไปปลาบ๊วยบี้บ๊วยมัน
อ๋อมันจะไม่นวลนะ
ให้ยูยี่คุกกี้ไปเลยนะ
อ๋อพี่ให้มันเป็นชิ้นๆเหรอ
เม็ดใส่ไม่ได้เมนูนี้ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราทำเนี่ยถ้าเราต้องการกลิ่นแบบว่าสะอาดแบบไม่มีกลิ่นปลาเลยอ่ะมึงจะต้องเอาปลาไปลวกน้ำเปล่ารอบนึงก่อนก็จะล้างเมื่อออกไปแต่ปลาต้มบ๊วยของเรามันจะรสชาติเราเข้มข้นมากไม่ห่วงเรื่องขาวปลากูละเอียดมาแล้วเราเอาปลาใส่ไปเลยโชว์
อ่า
skill
น้ำเดือดปุด
น้ำเดือดใส่ปลาครับน้ำเดือดใส่ปลาครับ
สู
ใส่ปลาครับ อย่าไปคนครับปล่อยมันสักครู่หนึ่งดูนี่นะครับ
ครับ
ผักชีครับ
ผักชีมาทั้งต้นนะฮะแบ่งรากแบ่ง
ผักชีเนี่ยราก เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำปลาต้มบ๊วยนะถ้าไม่มีกลิ่นผักชีแบบนี้นะมันจะไม่ได้ว่ะมันต้องมีกลิ่นผักชีแบบว่าโพยพุ่ง
ป๊า ป๊าป๊า
เวลาใส่ขิงนะอย่ายั้งนะทำปลาต้มบ๊วยเนี่ย
ใหญ่อะ
คุณต้องใส่อย่างแบบว่าเนี่ยเป็นเยอะอย่างนี้นะ
แล้วกลัวขิงนำไว้ได้ไหมอะ
เดี๋ยวมึงชิมดิกูก็ทำมาตลอดเวลาเรื่องเนี้ยเมนูนี้ไม่งั้นนะรสชาติมันจะแบบคือไม่ได้เวลาเราเสิร์ฟเราต้องเสิร์ฟหม้อไฟนะเวลาเราเสิร์ฟปลาพวกปลาต้มบ๊วยเนี่ยเราควรจะเสิร์ฟในขณะที่เขาร้อนเพราะว่าบางทีเราทำปลาเป็นส่วนท้องเนี่ยอาจจะมีกลิ่นปลาไม่ใช่กลิ่นคาวนะแต่บางคนชอบบางคนไม่ชอบเราควรจะเสิร์ฟในหม้อร้อนเพื่อจะให้ความสุกมันยังคงอยู่เข้าใจป่ะแล้วอันเนี้ยเราปลาเราไดเอทมาใช่ป่ะเราก็จะเอาหนังกำพร้าเขาออกมันจะเป็นหนังอยู่เหมือนเดิมแต่กลิ่นมันจะดีมากอยู่แล้วโดยหลักการต้องมีผักชีรากผักชีเยอะๆขนาดนี้แล้วก็ขิงเยอะขนาดที่กูทำเนี่ยคนทำไม่เป็นนะก็จะไม่เข้าใจนะว่ามันจะต้องใส่เยอะขนาดนี้เลยวะ
บวยก็ไม่ยั้งขิงก็ไม่ยั้ง
โวย10 เม็ดไม่ยัง เนี่ยไม่เห็นไหมพอเราใส่ไปน้ำมันเป็นสีขาวว่ามันสีขาวน้ำบ๊วยเห็นปะ น้ำมันจะออกขาวขุ่นๆอย่างนี้ประมาณนี้ อ่ะแล้วเราก็จะใส่ตัวเครื่องปรุงเพิ่มไปเกลือ
โอ้โหป๊าป๊าใส่เยอะขนาดนี้คนตายปะเนี่ย
นิดนึง หยุดหยุดหยุด
ป๊าป๊าหนูบอกว่าจะใส่ช่วยไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ใส่เขาอีกอย่าไปยั้งเฮียเดี๋ยวแพ้ว มันต้องแบบนี้เลยนะ เราเดี๋ยวชิมนะ ชิมดอกแรกก่อน
ฮึบ
Perfect
จริงเหรอจบเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ เสร็จแล้ว
น่าสงสารเหงื่อออก
เอากินนะเวลาท้องปลามันจะมันอย่างนี้ดู หนู เอาไป
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วครับ ปลาต้มบ๊วยพร้อมเสิร์ฟในตำนาน ชิม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
กินท้องปลาหนู ท้องปลามันท้องปลาตรงท้องนะฮะมันจะมันมากกินกับขิงกับผักชีลองดู
พร้อมข้าวไดโนเสาร์
ลองกินก่อน
ครับ
เราจะรู้ว่าทำไมต้องกินพร้อมกันทำไมต้องใส่ขิงเยอะขนาดนี้
แล้วพูดอ่ะ
ไม่เขา
แต่มันนี้มัน ต้องมี
แต่มันหนึบมันหนึบมัน
รสนี้มันต้องมีขิงมีกระเทียมนี่เห็นไหม
สุดยอดเลยอ่ะ ไม่เสียแรงที่มาแต่เช้า
แล้วใส่ผักชีโรย
แต่ไม่ด่วนใช่ไหม
แล้วก็ขิงนิดหน่อย
อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่เลย
เริ่มมาเลยเราใส่ ก่อนเสิร์ฟเราใส่ขานิดเดียวนะอย่าใส่เยอะนะขาเดี๋ยวรสออกเราให้มันรสซ่าๆหน่อยดูนี่ดูเนื้อ เอาถ้วยไปเลยถ้วยไปเลยเอาเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟให้นายแม่
แล้วหนูเอาเดินไปให้นะแม่
ได้ แม่ชอบกินมัน
สนนราคาถ้าขายเราขาย ไอ้หม้อขนาด
ไม่กี่บาทหรอกขายกระพงหม้ออย่างนี้เราขายอยู่หม้อหนึ่งเราขายหม้อใหญ่มันหม้อใหญ่ได้3ที่อ่ะ เวลาเราขายปกติขาย2ที่พอแล้วขายตั้งประมาณไม่กี่ตังค์ก็พอ
ไอ้ที่โชว์ตรงนี้นี่ได้กี่ทีสี่ไหม
ตรงนี้ได้มาสัก3 4ที่3ที่เอาไปฝากคุณแม่
ครับ ว้าย
คือไอ้น้ำต้มบ๊วยแบบนี้ที่เราทำถ้าเกิดว่าคนเคยกินตักกินหม้อไฟเต่าเต้ยนมบ๊วยนะทำแบบนี้หมดนะถ้าเกิดจะทำหมูต้มบ๊วยก็ทำหมูแบบนี้เพียงแต่ว่าหมูต้มบ๊วยเวลาทำแบบนี้เนี่ยอัตราส่วนของฝั่งหมูเนี่ยเราจะต้องเอาบ๊วยเนี่ยไปบี้ในเนื้อหมูหน่อยก็จะให้หมูมันมีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงเพียงแต่ว่าหลักการแรกๆอย่าพยายามห้ามใส่ซีอิ๊วห้ามใส่น้ำปลาเพราะมันจะคาวเวลาที่ซีอิ๊วน้ำปลาโดนน้ำปลาเปล่าๆเนี่ยกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นคาวแล้วกลิ่นบ๊วยจะไม่ขึ้นเราต้องการให้กลิ่นบ๊วยขึ้นมันคือต้มบ๊วยถูกไหมถ้ามึงจะทำต้มบ๊วยหม้อไฟก็ทำเกี่ยมบ๊วยอ่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดเราใส่ผักกาดดองใส่ผสมลงไปก็ต้องลดอัตราส่วนของบ๊วยลงไปหน่อยมันทำรสชาติมันกลมกล่อมแต่หลักการแรกรสชาติต้องเป็นเปรี้ยวเค็มหวานอย่าทำให้มันเป็นรสอื่นคราวนี้เวลาที่เราใส่น้ำมะนาวช่วยเนื่องจากบางทีบ๊วยมันเปรี้ยวไม่พอถูกป่ะเราต้องการกินมันเปรี้ยวออกเปรี้ยวเยอะนึงบางทีบางคนบอกว่าใส่น้ำมะนาวดองได้ไหมบางทีใส่ได้เพียงแต่ว่ารสชาติอะถ้าเกิดเรากินต้มบ๊วยมันต้องการความสดชื่นถ้ามันต้องการความสดชื่นนะกรุณาอย่าใส่แบบกูนี่ กูทำมาแล้วยิวนะไปลองทำดูแล้วมึงจะรู้ว่ามันอร่อย see you